ากอดทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิร์ดสุขุสุขคนน้ำเด้อมืนอนี้มาพบๆกับซองน้องเนทเบาเล่าคือเก่าอีกแล้วพี่น้องมืนอนี้กัสิพาพี่น้องไปเที่ยวตัวเมืองแข้งสวนรนาเขตเนาะพี่น้องเนาะเนื่องจากโอกาสว่างๆเนาะกัสิพาพี่น้องไปเบิร์ดานน้ำเลยบัดเปิดบ่อหรือบ่ายังบ่เปิดแท้หนึ่งแสนเนาะแต่ว่าเป็นไม่จำกั เห็เนๆปรจการเืนับลแล้วเปิดที่งเนี้ยมันตีส้มม้น,น,มน,นก,กือเรนไหมองาบายอย่าลเงี้ยแปแ็ปที่บา ใครกนันก็ต้องแบ,น,แบ,น,แบ,น,แบนเหอนกันนะแบนแบนเหมนกันอ่ะพี่นอ้องตัวนี้ก็เดินเดินทางฮอดตลาดหลักแปดเนาะพี่นอ้องนี่ก็ไปรับเพจงานเนาะพี่น้องเนาะงานจ็อบหรือง,งานพิเศษนั่นแหละว่างๆก็เลยชว,วนอลังไปนําไปกับอลังเลยอ่ะพี่นอ้องตัวนี้ก็ฮอด สวรรค์เนาะพี่น้องอันนี้ก็เป็นวงเวียนเนาะคือว่าเอินไงกะอนุสาวรีย์อะไรเป็นองเนี้วงเวียนในฤดูหนาวเนาะนี่ก็นแข่งสวรรค์นาเขคแหละไพมาสวรรค์นาเคศคันโบเห็นนี่ก็แสดงว่ามาบวชสวรรค์นาเคศเนาะพี่น้องเนาะระหว่างที่สี่เดินทางเพื่อไปอยู่สวรรค์ก็ถือโอกาสพาพี่น้องมาเบิ่งด่านเลยเนาะด่านตรวจคนกับเมืองนั่นแหละ สวรรด์นนเขตแหละมาเปิดหรือบอ่อไปเบิ่งเงิกันเลยพี่น้องอ่ะพี่น้องตอนนี้หอดด่านเนาะมาเบิ่งด,ด่านมาเปิดบอ่อเปิดเปิดตักมื่อไแล,ล้วล่ะมาเอาหลังพี่น้องมาเอาหลังพี่าาน้องเลยมาด่านด่านสวรรค์เปิดเนาะเออ ดิล ja ังันเรอเพื่อไเยวย่านทางฝูอ้าพ <iler> ี่น้องใครจะไปถ่ายกับไปได้เด้อปะนี่ด่านเปิดเล้ตวเรอบนรอน้องเหมืองรอบๆเนาะคนไล่เตะพี่น้องรถ ปกติน้องพี่น้องเนาะนี่ด่านสวรรค์นเนาะสวรรค์มุกดาหารพี่น้องเปิดได้สองสมอแล้วได้สิไปไทยกลับไปได้เด้อด่านเปิดแล้วอ่าลังมาแล้วอะางล่างขามไปพุ่นบอหลังเรื่อง้อยยัมาเบ่งด่านเนาะว่าด่านเปิดเลยยังตอนนี้ก็เปิดปกติน้องพี่นออ้องมาเอาหลัง ก็มาเวียกแนี่ยเลยแวะมารีวิวให้เบิร์นแลพี่นอ้องกัสิประมาณนี้เนาะอ่าพี่น้องตอนนี้ก็ฮอดถามว่าตรงนี้แค่ขามไปบอกข่ามไปหลายรอบเลยเนาะพี่น้องจนจนเหนื่อยเลยนะข่ามไปในกระดานนี่แหละเปิดปกติได้พี่น้องเด้อได้สิมาก็มาได้เที่ยวกาสมะลินเลยเนาะความาเวียกทางรถบรรทุกออกเนาะเปทางรถนะพี่น้องเดี่สิเปิดเบิงบ่ง การตรวจคนของเมืองสวสรรคเขตมุกดาหารเด้อคือคักพี่น้องคือคักเปิดช่องมือสามมือนี่ครับคือคักอันนี้ก็เป็นลดคนน้ำมันเนะพี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศคนกำลังจะขามไปน็น้อ้องเนาะคนก็ไลยเติบอยู่ที่นไอไงเพราะว่าด่านเปิดใหม่คือขัหน้อยหนึ่งอ่ะเดี๋ยวน้องแอนสีพาไปเบิง่งบรรยากาศร,รออๆเนาะว่ามีคนขามมาหลายบอไปเบิ่งกันไปนนเนาะ พี่น้องหลังจากนั้นน้องเนตก็ระด้เดินทางเนาะไปต่อเนาะก็คือไปงานอะไรไปเวียกอะไรพี่น้องนี่ด้านสวนเนาะสวนอุตสาหกรรมเป็นบรรยากาศรวมๆกันเลยเนาะอันนี้ก็จะเป็นสถานเวลาเนาะทีบอลพวกได้สิไปไทยกับไปได้จะมาถึงประเทศใหม่ได้จะมาตัวโควิดอยู่นี่แหละเมื่อก่อนน้องเนตยม่ได้ะอะไรเคยได้มาดูบ้านหลังเรื่องยังไงมาเบิ่งด่านเนาะมาด่านเปิดหรือยังตอนนี้ก็เปิดปกติเนาะพี่น้อง มาเอาหลังกับมาเวียงเนี่ยเลยแวะมารีวิวให้เบิงน์นเราพี่น้องประมาณน,นี้เนาะอ๋อพี่น้องตอนนี้น้องเน็ตก็ได้หอนหนางานเลยเนาะ อยู่สวรรค์ไอเด็กด้อพนอน้องเด้ปเบิรงบรรยากาศเลยเนาะเหตุงานเคีียวกัหยังาะพไ่นอนอ่ะี่นองตอนนี้กายชอนไอเด้กเนาะเป็นงานเนาะไอเด็กมอสวรสค์ไอเขียนเป็นลานเบียร์เลยเลา ลายพี่บอกว่าฮอดแล้วอ่ะออหือดแล้วบอกเคลื่นมาเพื่ออะไรอ๋อนอกงานการลายเพื่อแล้วโอ้อจะนึกว่าตอนนี้ก็เป็นงานต่อพี่นอ้องเลยสได้เริ่มเร่งงานเนาะเพราะว่ามืออื่นยามบัตรงานาอื่นเนาะเป็นงานเริ่มวันที่สิบสามพี่นอ้องเลยสร็เดีจตกแต่งก,กันเลยนะเื้อเนี่ยพี่น้องนี่ที่ตอนนี้แหละ देखता